สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สุขุทุกคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปสองเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะคลิปที่สองค่ะ
ค่ะ คุณแม่นี่ว่าฝันดีแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือคะคุณแม่
ฝันขึ้นว่านนี่ขึ้นอันนี้ขึ้นว่านนี่แหละ
ขึ้นว่านเนาะมื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่ยี่สิบสามเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
คุณแม่ว่าฝันขึ้นบ้านนี่ฝันแนวใดคุณแม่
ฝันว่าไปซอยงานเฮือนเขาเจ้าบ้านใกล้ๆกันนี่แหละบ้านเดียวกันนี่แหละไปซอยงานแล้วไปกินต้มเนื้อต้มหยังแซวเอาใส่ถุงใส่หยังแซว
ค่ะ อืม
ก็เลยว่า เคฟซี่เพิ่นมาเอาแล้วสาวหนิงมาเอาแล้วก็บ่ทันได้ไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ปล่อยเพิ่นนะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นก็สามสิบหก
บ้านเลขที่เพิ่นสามสิบหก
ค่ะ
มีทับมีหมู่บ่
บ่มีหมู่สิบแล้ว
สามสิบหกหมู่สิบเนาะ เป็นบ้านเลขที่ของเพิ่น
แม่น แม่น
อันนี้คุณแม่ฝันว่าไปกินจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยคุณแม่
มา ไปกินไปซอยงาน เขาเอิ่นไปซอยงาน มาซอยกันเพิ่นว่าเพิ่นจัดงานแซวเต็มงานเพิ่น
อืม
ก็เลยบ่ทันได้อันนี้ก็เลยบ่ทันได้ปล่อยอันให้นะบ่ทันได้เบิ่งบ้านเลขที่เขาเจ้าไปถามผู้บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าบ้านเลขที่สามสิบหก
อืม อืม ก็คือฝันตัวนี้นี่คุณแม่ฝันเดียวกันกับฝันแรกบ่ที่ว่าไปกินกับเด็กน้อยนั่น
บ่บ่ ตัวนั้นไปกินกับเด็กหน่อยขึ้นโน่นพุ่นขึ้นถึงโน่น
อ๋อตัวบ่บ่เกี่ยวกันแม่นบ่คะ
บ่
ตัวนั้นฝันที่แรก
ฝันแรก
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนไผ
บ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนไผนี่ฮู้เฮือนคนพร้อม
อืมอันนี้ก็
ฮู้คนพร้อม
อันนี้เป็นฝันที่สอง
แม่นพันที่สอง
คลิปที่สอง
ค่ะ
คุณแม่ฝันว่าได้ไปกินอีก
ไปกินอีกงานเพิ่นซอยงานจับนั่นจับนี่กินจนเหลือเฟือ
อืม โอ้ แสดงว่าบิ๊กนี่ฝันดีแฮงเด้คุณแม่
ค่ะ
เพราะว่า
คิดว่าฝันดีอยู่
คลิปแรกก็ฝันว่าได้ไปกิน
มีแต่ได้กิน ตัวนั้นได้ไปซอยงานตัวนี้ได้ไปซอยได้แบบเห็นหอดบ้านเลขที่เขาเจ้านะ
อืม เห็นฮอดบ้านเลขที่เขาเจ้า
ค่ะบ้านเลขที่เขาเจ้าก็เห็น
ในความฝันนี่เห็นเลยบ่คุณแม่หรือจั่งใด
ในความฝันบ่ได้เห็นแต่ว่าตอนเช้าตื่นตอนเช้ามาเลยไปถามเพิ่นื
อ ม
ถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าบ้านเลขที่สามสิบหกทับบ่บ่ได้ทับดอกเพราะว่าหมู่สิบนะ
อืม ในความฝันนี่คุณแม่ ไปที่แรกนี่ไปฮอดก็กินเลยบ่หรือจั่งใด
ไปหอดก็กินเลยแล้วไปยังว่าไปงานงาน
อืม ไปฮอดก็กินเลย ได้กินหยังแหน่
ได้กินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างข้าวต้มขนมได้กินเบิด
โอ้
เขาจัดงานมีกระปุ่นกระปาดอย่างดีมีของสมของหวานอย่างดี
อืม งานนี่เป็นงานหยังคุณแม่ในความฝันรู้บ่ว่าเป็นงานหยัง
บ่ฮู้ว่าเป็นงานหยังแต่ว่าได้กินของหวานของหยังในกระปุ่นเขาได้กิน
อืมข้าวปุ้นก็ได้กิน
ได้กิน
ของหวานก็ได้กิน
แม่น
บัดนี้ต้มเนื้ออิหยังได้กินบ่
ได้กินต้มเนื้อต้มหยังอะไรที่แรกต้มหมดเครื่องในต้มใส่ต้มพุงมีเบิด
โอ้
ก็เลยว่ากูฝันดีตัวนี่ว่าฝันตัวใดก็แต่ได้กินได้กินได้กินอิ่มกินเต็มกูสิโศกสิมานสิร่ำสิรวยบ่ว่า
อืม แต่เก่าถ้าฝันว่าได้กินหมานอีหลีเดะคุณแม่
มานอีหลี
หมานมีโชคอีหลีเนาะค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่สามสิบหกทับ
สามสิบหกหมู่สิบ
หมู่สิบเนาะค่ะ
บ่แม่นทับบ่มีทับ
สามสิบหกหมู่สิบหรือว่าเลขของคุณแม่ที่ให้มาคลิปแรกสิเข้าบ่คุณแม่
จักแล้วก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
คุณแม่ได้ซื้อเลขไว้บ่
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อเลขไว้ แต่ว่าหันมาฝันดี
บ่ ลอตเตอรี่บ่มีมาบ่เห็นลอตเตอรี่มาจักคน
อืมเพิ่นบ่ทันมาเนาะ
ค่ะทุเทื่อเพิ่นมาเพิ่นวันวันแล้วลังมาลังเทื่อก็หยิบบ่มันบ่มีเขาเอาก่อนเบิดก่อน
ค่ะ อืม อืม มีอยู่สองอย่างเนาะคุณแม่เนาะ ถ้าบ่คลิปแรกเลขเข้าก็เป็นคลิปที่สองบ้านเลขที่ที่ไปกินอยู่เรือนงาน
อืม แม่น
เนาะ
เพราะว่าอันเที่ยวก่อนน่ะฝันเกี่ยวเกี่ยวเพิ่นทุนมันออกสามหกนั่นก็เจ้าของเฮือนเพิ่นได้หลาย
มีอยู่สองอย่าง โอ้ก็ฝันเกี่ยวเรือนหลังนั้น
ฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวแม่เฒ่าแม่เพิ่นแม่เพิ่น
อืม
แม่ยายนี่
ค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะ
ฝันว่าได้ไปน้ำกันได้ตัวนั้นไปน้ำกันน่ะอุ้ยเพิ่นได้หอบหอบของได้บักหลายแม่หอบได้น้อยๆนึงได้บ่ได้หลายคือเพิ่นไปวัดก็ได้บ่ได้หลายคือเพิ่น
อืม อืม ค่ะ
เพิ่นละได้บักหลายเพิ่นก็ได้อีหลีได้เงินบักหลาย
โอ
เพิ่น้ถือเลขหลายเด้
อืม ค่ะ อ้าว ในความฝันนี่ คุณแม่สิให้เลขตัวใด
สามหกนั่นแหล้ว
สามหกหนึ่งศูนย์บ่เอาบ่ตัวหมู่ก็บ่แน่เดะ
แม่นได้ล่ะเนาะ
เอาหนึ่งศูนย์นำเนาะติดไว้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเลขที่เพิ่นสามสิบหกหมู่สิบ
หมู่สิบบ้านหมู่สิบนี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านบ่ไกลบ่ไกลดอกแนมเห็นก็เห็นกันอยู่นี่
อืมสามสิบหกหมู่สิบ
แม่น
บ่ตีเอาจากแนวอื่นแม่นบ่
บ่
อายุของคุณแม่จักปี
หกสิบสี่ย่างหกสิบห้าเพราะว่าเดือนปีหน้านี่ปีเดือนหน้านี่ก็หกสิบห้าแล้ว
เอาอายุนำเนาะคุณแม่ฝันว่าได้กินเจ้าของได้กินอิ่มหนำสำราญ
ค่ะ อิ่มอิ่มทุกเที่ยว
ค่ะก็บ่แน่อาจสิมา
คลิปก่อนก็อิ่ม
อายุก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
บ่แน่
ค่ะ ติดอายุคุณแม่ไว้นำเนาะในคลิปนี้เนาะบ้านเลขที่กับอายุเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เพิ่นให้เป็นแนวทาง ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านสิตีเลขจากฝันก็ได้เนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าแนวทางของคุณแม่นี่เพิ่นให้ก็คือสามหกกับหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ แม่น
แล้วก็อายุของคุณแม่หกสิบสี่อย่างหกสิบห้าปีเนาะค่ะ
แม่น
เป็นแนวทางในงวดนี้คลิปที่สองนี่ค่ะรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขายังบ่ทันแบบปะทะกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ทันยิงกันก็คือกะสิกลับมาตามโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าปะทะกันแล้วก็ต้องได้อพยพเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือสิบ่ได้ตามฝันโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างอพยพ
ต่างคงต่างหนี้
ค่ะ อ่ะ ก็ขอให้คลิปนี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็คุณแม่ ทุกคนเนาะค่ะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์กันสุขุสุขคนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะก่อนอพยพนี่ถูกหวยรวยเงินเด้อเก็บที่ทั้งหลายเก็บที่ทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะค่ะมาสรุปแนว
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของแม่ค่ำในงวดนี้เนาะค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันคักเพิ่นว่าค่ะในความฝันฝันคล้ายๆคลิปแรกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปซอยงาน เพิ่นว่า คนกับคนหูจักกัน เพิ่นว่า อยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะในความฝันฝันว่าได้ไปซอยงาน ไปซอยงานบ่ไปซื่อๆไปกินพร้อมเพิ่นว่ากินจนอิ่มเพิ่นว่า กินข้าวนมข้าวต้มข้าวปุ้นเพิ่นว่าค่ะ กินต้มเนื้อต้มไส้ต้มเนื้อกินเบิดซุอย่างกินอิ่มหนำสำราญเพิ่นกินจนอิ่มเพิ่นว่าค่ะ ฝันคล้ายๆกันกับฝันแรกฝันแนวนี้แต่เก่ามีโชคเพิ่นว่าค่ะ ฝันสั้นๆซ้ำนี่เพิ่นว่า แม่ค่ำเลยให้แนวทางมากก็คือสามหกหมู่สิบเนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ ที่เพิ่นจัดการจัดงานเนาะค่ะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นงานหยังได้เพิ่นว่าฮู้แต่ว่าเขามีงานเพิ่นว่าหันได้ไปกินเพิ่นว่าค่ะบ้านเลขที่สามสิบหกหมู่สิบเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นให้มาแล้วก็หกสิบสี่อย่างหกสิบห้าเป็นอายุของแม่ค่ำเองเนาะค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขุสุขคนค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแล้วก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ